สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์จ้า มื้อนี้มาดามก็ขับรถแวะผ่านมาพอดีพี่น้อง ก็เลยเห็นสวนยางสวนนี้พี่น้อง ก็เฮ็ดสะอาดสะอ้านดีจ้ะ สะอาดสะอ้านจนแบบเฮาอยากเข้าไปเบิ่งนะว่าเขาเฮ็ดจั่งใดอะค่ะ ก็เลยย่างเข้าไปเบิ่งก่อน แต่บ่เห็นเจ้าของแล้วจ้ะ ก็อยากเจอเจ้าของเพิ่นอยู่ แต่บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ เพิ่นอาจสิมาตอนกลางคืนก็ได้ค่ะ นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดกระโถน แล้วก็โต่งน้ำเพิ่นไว้เนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้จักดอกว่ามันเป็นจั่งใด ก็เลยมาเบิ่ง ลองจับเบิ่ง เป็นแข็งๆ นะจ้ะ มาดามก็บ่จักดอกว่ามันเป็นแบบนี้หรือจั่งใด คือบ่จักอีหลีจ้ะนี่ แค่มาถ่ายเบิ่งซื่อๆ นะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือกันเนาะ ทุกต้นน่ะเพิ่นก็สิเฮ็ดโถไว้จั่งซี้ แล้วก็โต่งเนาะพี่น้อง โต่งเอา โต่งเอาจั่งซี้นะ มาฮองไว้เอาน้ำมัน แต่ก็น้ำมันจะเป็นจั่งซี้เลย อันนี้มาดามบ่จักเลยจ้ะ ก็เลยว่า เออ มาถ่ายเบิ่งดู มาลองเบิ่งดู มาชมสวนเพิ่นเบิ่งดู เพิงเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆ นะจ้ะ น่ะเพิงเพิ่น แต่คนบ่อยู่ดอก คนนั่นอาจสิกลับบ้านไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เวลานี่ก็เที่ยงแล้วค่ะพี่น้อง ที่ดินเพิ่นก็งามงาม อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยค่ะ ถนนใหญ่ รถสัญจรผ่านไปมานี่ ถนนใหญ่เลยพี่น้องค่ะ ที่งามขนาดเลย เฮาก็มาโดยแบบว่าบ่ได้ขออนุญาตเขาดอกค่ะ แต่ว่ามันอยู่แคมทางเนาะ เฮาบ่ได้ไปเอาของเพิ่นเนาะค่ะ แค่เบิ่งเฉยๆ เนาะพี่น้อง สวยงามมากเลยค่ะ ที่ดินเพิ่น ของเพิ่นค่ะ ขอบคุณเจ้าของอันสวนนะคะ ที่ให้รับชมค่ะ พุ่นน่ะ ขอไปบุนี่ งามอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ มาดามก็สิเมือแล้วบัดนี้ ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณผู้ที่ติดตามและผู้ที่รับชมนะจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกันพี่น้องค่ะ